สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องรถไถช่องเล็กๆนะครับผม วันนี้จะพาไปดูคูโบต้า L47 นะครับ ไปไถนานะครับผม ไปไถปลูกหญ้านะครับ นี่ครับรถทำสีนะครับ เพิ่งทำสีเสร็จเลยนะครับผม ทำสีเปลี่ยนซีลเสร็จนะครับ จะไปลองเทสดูนะครับผม ขาหน้ามันจะเข้าลึกไปนะครับ ปกติขาหน้าต้องชี้ขึ้นนะครับผม แล้วให้ข้างหลังมันลงครับ โอ้ไถสวยมากครับ เป็น1,600นะครับ ดินละเอียดมาก อันนี้ ไถไปแล้วรอบนึงนะครับ มาไถซ้ำจะปลูกเลยครับ ก็ มาดูรีวิวให้ดูครับ ก็ยังไม่ได้ใส่เฟรมข้างเลยนะครับ เนี่ย ตรงนี้ แล้วก็จะเปลี่ยนเบาะให้ใหม่นะครับ สนใจก็ ทักแชทหรือโทรมาได้ครับ โอ้โหดินสวยมาก <laughs> ปีแล้วครับ ยังไถไม่เก่งนะครับผม มันแก่ไถครับ ราคา 369,000 นะครับ พร้อมดันดินหน้าแล้วก็ผ่านพวนนะครับผม ส่งได้ทั่วประเทศครับ ถ้าไกลหน่อย ก็มีค่าส่งครับ ถ้าเดี๋ยวภาคอีสานเราส่งฟรีให้ครับผม ไม่เกิน 200-300 โลครับ เราส่งฟรีให้ครับ รถคันนี้ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ 2,000 ชั่วโมงเองนะครับผม แต่เรามาเก็บสีใหม่ครับ เก็บสีชุดเกียร์ ชุดล้อ แล้วก็ชุดสีครับผม ชุดดันดินครับ แล้วก็ชุดผ่านหลัง ครับ ไถนี่ได้สวยนะผม คูโบต้า L4708 ครับ แรงดีครับ ประหยัดน้ำมัน สนใจก็ทักเฟซมาได้ครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์เฟซไว้ข้างล่างนะครับผม แล้วก็เบอร์โทรนะครับ 0637406783 นะครับ 0637406783 นะครับ ร้านอยู่ที่ อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สนใจก็มาลองขับดูได้ครับผม รับส่งทั่วประเทศครับ ครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะผม ขอบคุณครับ